มันหมดยุคที่ผีต้องมา jump scare แล้วใช่ไหมเนี่ย
มันต้องแบบปะทะบ้าง
เอ้ย
ไม่ใช่ยุคที่เราต้องกลัวผีแต่คือผีต้องกลัวเรา
อ๋อ ได้เวลายุคบุกเบิกคนไล่เตะผีก็วันนี้แหละคนไล่เตะผีก็วันนี้แหละ
เปิดก่อน
โอ้ยไม่อยากไปทำงานเลยเว้ยพรุ่งนี้ไปทำงานอีก อะไรวะวันหยุดมันผ่านไปเร็วมากๆเลย ช่องมึงตั้งขวดได้ปะแบบว่าตั้งขวดบนพื้นอย่างเงี้ย
ตั้งขวดแบบไหนอ่ะ
เนี่ยให้มันโยนโยนแล้วตั้งอ่ะให้มันตั้งอ่ะ
โยนหมุน ไม่
จะมี
ไม่ได้เพราะว่าระบบเกมอ่ะจากที่ประสบการณ์ไอโยนกระป๋องมามันเหมือนตูดกับหัวมันจะหนักเว้ยสังเกตดีๆดิตูดกับหัวมันจะหนัก
เฮ้ยได้เฮ้ยได้ได้นี่ไง
แล้ว
เฮ้ยได้แล้ว <laughs> ได้โอ้เป็นไงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
โอ้ไม่ได้แล้ว เอาละนี่ก็เป็น
ไงก็ตั้ง
เฮ้ยมาแล้วดูซิวันนี้ช่อง foxtail ลงคลิปอะไรหรือเปล่า เอาเปิดไม่ได้ วัดอุณหภูมิอุณหภูมิอุณหภูมิให้ผีเห็น โอ้โห
โอ้ผีมา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
นี่ฟิก
โอ้ของเต็มเลยกำไรดีงามทำให้เราถอยอุปกรณ์ได้เยอะขนาดนี้
เจ็บ
ได้แล้วคนอัพของน้อยสุดจะต้องตาย เจอกระดูกในห้องครัว
แป๊บนึง
เจเอากล้องมา
กำลังไป ผีมันชอบกินกระดูกไก่กันเหรอวะห้องครัว
ซ้ายมือซ้ายมือ
อ๋อโอเค ไหน อ๋อเห็นแล้ว
เห็นยัง
ตั้งไว้
ถ่ายแล้วเก็บ
เปล่าแป๊บนึงไม่ได้เอากล้องนี้มา
เอ้ามึงกูกูปะเนี่ย
กูเอา
บอกมึงเอากล้องมามึงเอากล้องวิดีโอมาทำไมเนี่ย
อ้าวมึงพูดไม่ชัดอะมึงบอกเอากล้องถ่ายรูป
กูบอกให้มาถ่ายกระดูก
มันมี
แค่จะได้ยิน
กูด้วยว่ามึงเอากล้องถ่ายรูปมาไงกูเลยกล้องวิดีโอมาตั้ง
เอา
เดี๋ยวกูไปเอากล้องมาให้ก็ได้แป๊บนึง
อาเติ้ลอันนี้อยู่ที่การสื่อสารหรืออยู่ที่คนเนี่ย
สื่อสาร
ในแต่ละคน
อยู่ที่การสื่อสารดิมึงสื่อสารไม่ชัดเจนอะ
ไม่ชัดเจน
ไหนไหนไหน
กูบอกว่าให้มึงเอากล้องมาถ่ายกระดูกเติ้ลก็ได้ยินงั้น
มึงกูได้ยินว่ามึงไอ้ภูมึงเอากล้องมา แป๊บนึง
เจเอากล้องมาเจเอากล้องมา
แป๊บนึง มึงไอ้ภูมึงเอากล้องมา
มาถ่ายแล้ว
มึงอ่ะหูหู
อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเซนกูต้องไป
อยากดีออก
ตัดเซ็นเซอร์มึงอีก
ออกช่องไม่ได้เลย <chuckles>
คลิปที่แล้วกูบอกเลยเซ็นเซอร์คำหยาบมึงโคตรเยอะ
คนเดียวเลย
กูต้องไป ทยอยตัดทยอยตัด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 เนี่ย
เปลืองเสียงตื๊ดมาก
เออเสียงตืดตืดตืดเยอะมากเลยไอ้เหี้ยทั้งคลิปจะเป็นไอเพลง music ตืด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 แล้วเนี่ย ถ่ายแล้ว
กูบอกให้มึงเอากล้องมาถ่ายรูปกระดูก
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับผมว่าอ่าเพื่อนเพื่อนผมพูดว่าอะไรแป๊บนึง
ไปย้อนฟัง เดินเอากล้องมาเดินเอากล้องมาเดินเอากล้องมา
แป๊บนึง แป๊บนึง เฮ้ย
ไปครับ
อ้าว มันมีพลังงานแถวนี้ ก็เป็นได้ ผีมันก็รู้จัก
ว่ามัน
ไปยังอ่ะ
ประหยัดไฟนะ
บั๊กวะ ผีบั๊กเปล่าเนี่ย
เฮ้ยผีบั๊กเหรออ้าว เอาอีกแล้วเหรอ
อุณหภูมิไม่ตกอุณหภูมินี่ไงเจอแล้ว
รอบที่แล้วผีก็บั๊กนะครับผม
เจอแล้ว ห้องน้ำนี่เลย หน้าบันไดเลย
อ๋อนี่ไงโอ้อยู่ข้างบนนี่หว่าโถส้วมนี่เคลอะมากหัดทำความสะอาดบ้างนะ
อ่าอุณหภูมิไม่ตก
ว่ามีห้องบ้านบ้านร้าง
เราไม่เปิดไฟ
ใครจะไปทำ
เปิดไฟหน่อยเออ
อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้น
ใช่
เดี๋ยวไปเอากล้องก่อนโอเค
Where are you?
Ghost Event แล้วก็เจอ อ่า ผี
Do something จริง
อ้าวใครปิดประตูไว้เนี่ย
คิดเองครับ
<laughs> ไม่กลัวผี jump scare
เฮ้ยชินแล้ว
ชินแล้ว
มันต้องแบบปะทะบ้าง
เอ้ย
โอ้โฮ
มันหมดยุคที่ผีต้อง jump scare แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ยุคที่เราต้องกลัวผีแต่คือผีต้องกลัวเรา
อ๋อ ได้เวลายุคบุกเบิกครับคนไล่เตะผีก็วันนี้แหละ
เปิดบอ แป๊บนึงนะมองไม่เห็นแป๊บนึงนะ
ถ่ายผีแบบใกล้ชิด Where are you?
ไปเซ็ตกล้องก่อนดีกว่า เอ้ยอ้าว ดับอีกแล้ว
ไม่ดับ
เฮ้ยเสร็จหมดแล้ว
มึงนี่
Where are you?
เสร็จ quest เสร็จหมดแล้ว
มึงนี่นะไอ้ผีมึงจะประหยัดไฟไปถึงไหนเนี่ย
อ่า quest เสร็จหมดแล้ว
Where are you?
อ้าว
Away away Spirit box.
Go away ออกไป
quest เสร็จหมดแล้วอ่ะ
ไฟไม่ได้ดับ Spirit Box
Do something.
แล้วก็อันนี้
เต้นเหลือเต้นเหลือสามสิบแล้วนะ
อัน อันที่สองอะไรอ่ะ
ขอยังไม่เจอครับ
ไม่เจอใช่ไหมเจอแค่อันเดียว
ยู วี นะครับ ใช่
ผีชื่ออัน
เฮ้ยมามาแล้วมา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 
เออ
มาดิมาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ผีไอ้ผีปากฉีกไอ้ผีปากฉีก เห็นจะจ่าเลยเห็นจะจ่าเลย
เห็นผมก็เห็น
ไหนไหนไหนไอ้ผี นี่ไงมา มึงมาถ่ายติดแล้วถ่ายติดแล้วถ่ายติดแล้วหนีสิครับรออะไรล่ะจำเอาเลยจำเอา
ไปแล้วไปแล้ว
พุทจำพุทจำพุทเลย เฮ้ยมันมามันตามมา คนไล่เตะผีก็วันนี้แหละ
ไม่ใช่ยุคที่เราต้องกลัวผีคือผีต้องกลัวเรา
ช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ปิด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 อุ้ยเกือบ อือหือ
เข้าห้องครัวไป
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับ
ยังยัง อ้าวตาย ไม่นะ <laughs> อุ้ยโอ้ดีไงไม่นะเพื่อนอย่าเอา เพื่อนบีบคอตัวเองทำไมอ่ะ <laughs> เพื่อนตายชิบหายเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเนาะ
สีเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปศพไปให้
ไม่ได้ปิดประตู
<laughs> ปิดแล้ว เอ้าทำไมผีมันมาฆ่าผีผีมันฆ่าได้ไงวะ
เขาก็เต้น sanity ต่ำ
อ๋อเออว่ะใช่
ใช่ใช่
sanity ต่ำโอ้งั้นกูไปลายต่อไปแน่
เคยเป็น
ถ้าไม่รีบออกไปจากที่นี่รีบไปดีกว่า ถ้าเราเอาของในบ้านออกมานี่ผีมันจะโกรธหรือเปล่า
ไม่ทุกตัวมั้ง
ลองไหมดูสิเดี๋ยวกูลองหาของในบ้านที่สามารถออกมาได้ก่อน
เฮ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ
โยนทิ้งแม่งเลย
คุณลินคุณลินถ่ายดิ
นะแล้ว
มีมีกล้องมีกล้อง
อ่าถ่ายดิถ่ายดิ
fingerprint
เดี๋ยว
หรืออะไรแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
กดโลไกขาด
ให้ตายเถอะ เอ้า
ไกขาดกดออก
มันจะปิดทำเพื่ออะไรเนี้ย
เอาแล้วมึงไม่เอาสมุดขึ้นไปอ่ะขึ้นไปวางให้หน่อย
สมุดอยู่ไหนอะ อ๋อนี่เหรอ
อยู่ใต้
เปลี่ยนขาด freezing
โอเค
speed ขาด freezing
อย่าเพิ่งออกมานะ ผมเอาหนังสือมาให้ผี
แล้ว กดออก
มาให้คุณเขียนเล่นเฉยๆอ่ะ
คุณลินคุณลินออกแล้วปิดประตูไม่ต้องเปิดไฟในห้องนะ
อืมอืมอืม
เปิดตัวเอา
เอาละไม่รบกวนแล้ว
สมุด เขียนแล้วครับเขียนแล้วเขียนแล้ว
ฮะ
มันเลื่อนมันเลื่อนเฉย
กลับมากลับมากลับมา
อะไรวะ
มันโยน
<laughs> เพิ่งวางเองเขียนแล้วไหนวะเอ้า
โอเค
เขียนว่า
แคท
คุณลินคุณลินถ่าย
แคนแคนลันลัน
fuck you เอ้าไม่ใช่
ลันลันแคนแคนลันลัน
คุณลินถ่ายคุณลินถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่สามารถวิ่งได้ผมว่าอะไรวะ แคนแคนลันลัน
แขนลันแขนลัน
ให้วิ่งเหรอให้เราวิ่งวะคงจะแปลความในว่าให้มึงรีบวิ่งเดี๋ยวนี้เลยเพราะกูจะออกมาหลอกมึงแล้ว
รอบนี้ quest เสร็จเร็วมากอ่ะ
มาแล้ว
คุณลิน
ไก
เสร็จยัง
เดี๋ยว Ghost Writing อีกอันหนึ่งอะไรมีอีกมีอีกปะ
มันก็ครบแล้ว
อ่ามี spirit box fingerprint ghost writing spirit
ฟิงเกอร์ปรินท์ นี่ก็เล่น
โอเค Spirit เหรอ อืมโอเค
เอามัน
มีอยู่อันเดียว
ไป กลับวู้ฮู้
กันตาย
เออคุณลินแม่งปิดประตูไม่สนิท
ฮะกูไม่ได้ปิดด้วยซ้ำ
อะไร
คนเข้ามาข้างหลังทีหลังก็จะปิดนะ
ใครเข้าทีหลัง
กูเนี่ยเขาที่หลังกูยืนถ่ายรูปผีอยู่
ไอ้ที